สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .หก ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเด็กๆได้ฟังคลิปวิดีโอของคุณครูตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆจะรู้แล้วว่าตอนนี้เราทั้งหมดนะคะ เดินทางมาถึงการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ ชนิดที่เจ็ดนะคะ ก็คือเรื่องคำอุทานนั่นเอง คำอุทานจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปตั้งใจเรียนมาพร้อมกันเลยนะคะ คำอุทาน คำอุทานหมายถึงคำที่เราพูดออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของผู้พูด อาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูดก็ได้นะคะ คำอุทานนะคะจะแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง คำอุทานบอกอาการ สอง คำอุทานเสริมบทค่ะ คำอุทานบอกอาการคืออะไร คำอุทานบอกอาการนะคะ ก็คือคำที่ใช้บอกอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆของเรานะคะ คำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคนะคะ และที่สำคัญเลย คำอุทานก็มักจะมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่ท้ายคำอุทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชนิดของคำอุทานชนิดนี้กันเลยนะคะ คำอุทานบอกอาการจะแบ่งออกได้ทั้งหมด สิบ ชนิด หนึ่ง ก็คือ แสดงอาการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว ซึ่งมักจะเป็นคำว่านี่แน่ เฮ้ หรือคำว่าแน่ ดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ อย่างเช่น เฮ้ วิน มันเล่นอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นการบอกให้รู้ตัวนั่นเองนะคะ สอง แสดงความไม่พอใจหรือโกรธเคือง อย่างเช่นคำว่าแหม ชิชะ ดูดู อย่างเช่นคำว่าแหมก็แหมซื้อขนมมาไม่แบ่งกันเลยนะ ประมาณนี้นะคะ สาม แสดงความตกใจ เราก็มักจะพูดคำว่า ว้าย ตายจริง โอ๊ะ นะคะ เวลาที่เราตกใจเราก็มักจะพูดคำเหล่านี้นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ว้าย คนจมน้ำ สี่ แสดงความประหลาดใจ นะคะ อย่างเช่นคำว่า ฮะ เอ๊ะ โอ้โห โอ้โห เสื้อขาวสะอาดจังเลย ห้า แสดงความเสียดาย ผิดหวัง หรือสงสาร ก็มักจะมีคำว่า โถ โถ อนิจจัง ตัวอย่างประโยค โถ ไม่เป็นไรนะ ล้มแค่นี้เอง หก แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ เรามักจะพูดเลยคำว่า อ๋อ หรือว่า อ้อ หรือว่า อือ ก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยค อ๋อ เข้าใจแล้ว มันพับแบบนี้นี่เอง เจ็ด แสดงความเจ็บปวด เราก็มักจะพูดคำว่า โอย โอย นะคะ ตัวอย่างเช่น โอ๊ย เจ็บจังเลย แปด แสดงความดีใจ เราก็มักจะพูดว่า ชโย หรือว่า เฮ่ หรือว่า เย่ ก็ได้นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ชโย ชนะแล้ว เย่ สอบเสร็จแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ หรือจะเป็นแสดงความโล่งใจนะคะ ชนิดที่เก้า ก็มักจะมีคำว่า เฮอ เราก็มักจะพูดว่า เฮอ อย่างเช่น เฮอ สอบเสร็จแล้ว เป็นอาการหลังจากที่เราสอบเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเรารู้สึกโล่งใจ เราก็มักจะพูดคำว่า เฮอ ออกมานะคะ อ่า สุดท้ายนะคะ ชนิดที่สิบในคำอุทานบอกอาการนะคะ คือบอกอาการแสดงความท้อใจหรือว่าเบื่อหน่ายนะคะ เราก็มักจะพูดว่า เฮ้อ เมื่อเรารู้สึกเบื่อหน่ายหรือท้อใจ เราก็มักจะพูดว่า เฮ้อ อย่างเช่น ในประโยคนี้ค่ะ เฮ้อ รถติดอีกแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคำอุทานชนิดต่อไปกันเลยนะคะ อ๋อ แต่เดี๋ยวก่อน เรามาดูข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกตนะคะ คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค ในการที่เราจะพิจารณาความหมายของคำอุทาน เราจะต้องพิจารณาจากเนื้อความของประโยคที่ตามหลังคำอุทานนั้นๆนะคะ ต่อมาเรามาดูคำอุทานประเภทที่สอง คือคำอุทานเสริมบท คำอุทานเสริมบทคือคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือว่าเสริมบทเพื่อให้เสียงหรือว่าความมันกระชับสละสลวยขึ้น ซึ่งแบ่งได้เป็นสามชนิดค่ะ หนึ่ง คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อย ส่วนมากพบเป็นคำขึ้นต้นและคำลงท้ายบทประพันธ์ ประเภทโคลงและร่าย หรือว่าในพวกแบบบทร้อยกรองต่างๆนะคะ เขาเติมลงไปเพื่อแสดงความรู้สึกหรือว่าเพื่อทำให้คำประพันธ์มีพยางค์ครบตามฉันทลักษณ์นั่นเอง ตัวอย่างนะคะ คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อยก็มักจะมีคำว่า เทิน เถิด อ้า เอย แล โอว่า ตัวอย่างนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่าเอยนะคะ กับคำว่ารือเนาะ คือคำอุทานเสริมบทที่เข้ามาเสริมในบทประพันธ์เพื่อให้ตรงตามฉันทลักษณ์นะคะ และครบตรงตามฉันทลักษณ์เนาะ สอง คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำแทรกระหว่างคำหรือว่าระหว่างข้อความนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้เราก็มักจะเจอในบทประพันธ์เหมือนกันนะคะ ในบทร้อยกรองต่างๆ อย่างเช่นคำว่านา เอย เอ่ย เอ๋ย โวย แฮ นะคะ ตัวอย่างเช่นนี่ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนนะคะ คำว่าเอ๋ยก็เป็นคำอุทานเสริมบทนะคะ ต่อไปคำอุทานเสริมบทชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ คือคำอุทานเสริมบทที่ใช้คำคู่ที่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกันนะคะ เป็นคำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำเสริมเพื่อต่อท้ายคำข้างหน้าให้มันยาวออกไป แต่ไม่ต้องการความหมายที่เสริมเข้ามานะคะ ได้แก่ตัวอย่างนะคะ วัดวาอาราม หนังสือหนังหา อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ทักไม่ทาย ประมาณนี้นะคะ คำอุทานเสริมบททั้งสามชนิดนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องของคำอุทานนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของคำอุทานกันไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจในเรื่องของคำอุทานมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันวันเปิดเทอมค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ